รีวิวเลนส์ Samyang Auto Focus สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด เลนส์มุมกว้างราคาประหยัดถ่ายได้ทั่วไทยงบไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ สวัสดีครับ ผมปอนนะครับจาก Camera Maker ครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าเลนส์ Samyang Auto Focus สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด นะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเลนส์รุ่นนี้นะครับรองรับกล้อง Nikon F นะครับ Sony เอฟ อี นะครับรวมไปถึง Canon อี เอฟ แล้วก็ Canon rf ด้วยเช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาเลนส์องศากว้างๆนะครับที่กว้างกว่า ยี่สิบสี่ มิล กว้างกว่า สิบแปด มิลนะครับบอกได้เลยว่า Samyang ตัว Auto Focus สิบสี่ มิลนี้เหมาะมากๆครับผมเพราะว่ามันเป็นเลนส์มุมกว้างที่ราคาประหยัดคุ้มค่าเพียงไม่เกิน สองหมื่น บาทเท่านั้นเองครับผม ทีนี้เราจะมาดูจุดเด่นของเจ้าเลนส์ตัวนี้กันนะครับ ข้อแรกนะครับบอกได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระยะ สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด นะครับให้องศาภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบหก องศาที่เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ให้รูรับแสงกว้างสูงสุดถึง เอฟ สองจุดแปด ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่ชื่นชอบในส่วนของการถ่าย landscape นะครับเหมาะเป็นอย่างมากครับซึ่งรวมไปถึงการถ่าย Portrait นะฮะใครที่ต้องการมุมมองแปลกๆใหม่ๆนะครับบอกได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้ก็สามารถถ่าย Portrait ในมุมมองแปลกๆได้เช่นกันครับมาต่อที่ข้อที่สองนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าคุณจะได้เลนส์ wide นะครับเลนส์ Ultra Wide ที่ให้รูรับแสงถึง เอฟ สองจุดแปด นะครับซึ่งเลนส์ทั่วๆไปนะครับถ้าเป็น Ultra Wide แบบนี้นะฮะราคาจะแตะประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะซึ่งบอกได้เลยว่า Samyang สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด Auto Focus ตัวนี้นะครับประหยัดงบมากๆนะครับในราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทย้ำกันอีกทีนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ ต่อมานะครับในส่วนของข้อที่สามนะครับบอกได้เลยว่าโดยปกติเลนส์มุมกว้างทั่วๆไปนะครับจะมีปัญหาเรื่องของความคมชัดนะฮะระหว่างในส่วนของตัวขอบภาพเนาะซึ่งเจ้าเลนส์ Samyang สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด Auto Focus ตัวนี้นะครับให้ความคมชัดตั้งแต่กลางภาพไปจนถึงขอบภาพกันเลยทีเดียวครับและที่สำคัญนะครับเจ้าเลนส์ Samyang Auto Focus สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด นี้นะครับมาพร้อมกับชิ้นเลนส์พิเศษ สาม แบบด้วยกัน นั่นก็คือ เอ เอส พี สาม ชิ้นนะครับ เอช อาร์ หนึ่ง ชิ้น รวมไปถึง อี ดี อีก สอง ชิ้นนะครับซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความคมชัดของภาพต่างๆเนี่ยได้ดีมากเลยทีเดียวครับมาต่อที่ข้อที่สี่นะครับเลนส์ตัวนี้ให้โฟกัสที่แม่นยำสูงมากครับและที่สำคัญนะครับเจ้าเลนส์ตัวนี้สามารถหาโฟกัสได้อย่างรวดเร็วทันใจมากๆเลยครับระบบโฟกัสของเลนส์ตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความเร็วความแม่นยำรวมไปถึงเสียงที่เงียบมากๆของมอเตอร์นั่นเองครับที่สำคัญนะครับขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้รองรับระบบโฟกัสบนกล้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ ไอ เอ เอฟ นะครับหรือว่า Face Detection รวมไปถึง Animal เอ เอฟ อีกต่างหากด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆครับผมเพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะครับมีระยะเวลาการรับประกันถึง สอง ปีเต็มนะครับดูแลโดยศูนย์ในไทยของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมนะครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับทางศูนย์เรามีบริการให้หมดเลยครับและทั้งหมดนะครับนั่นก็คือจุดเด่นข้อดีของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับทุกๆคนแน่นอนครับผมเพราะว่าเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งมือใหม่นะครับแล้วก็รวมไปถึงมือโปรด้วยนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งการถ่าย landscape นะครับการเดินทางถ่ายท่องเที่ยวต่างๆเพราะว่ามันเป็นเลนส์วายนะครับให้องศาภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบหก องศาเลยทีเดียวนะครับรวมถึงรูรับแสงที่ สองจุดแปด ด้วยนะฮะได้เลนส์ที่เป็น full frame นะครับแล้วก็ยังได้เลนส์ที่เป็น auto focus ด้วยนะครับย้ำกันอีกทีนึงของดีๆแบบนี้นะฮะงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทเท่านั้นเองครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเลนส์ Samyang Auto Focus สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Camera Maker นะครับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็นำเข้าเลนส์ Samyang ในประเทศไทยครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเมร่าเมเกอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางทาง ไลน์ ก็ได้นะเป็น at sign Camera Maker ตัวเล็กติดกันหมดเลยนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะฮะจะเป็น Facebook Fanpage นะครับนั่นก็คือ Camera Maker นั่นเองนะครับผมจะมีโชว์ให้หมดเลยนะครับและวันนี้นะครับก็คือจุดเด่น Samyang Auto Focus สิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด เลนส์มุมกว้างราคาประหยัดงบไม่ถึง สองหมื่น บาทที่ผมอยากจะนำเสนอครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆครับผม